อันเป็นที่รู้จักของชาวสงขลาโดยทั่วไปที่ว่า หลวงปู่เฟื่องเรื่องลือโดยละเอียดเกี่ยวกับอำเภอบางกล่ำซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบหก อำเภอของจังหวัดสงขลานั้น กลางของจังหวัดสงขลา มีอาณาเขตติดกับอำเภอหาดใหญ่อำเภอควนเนียงของแห่งก็คือองค์องค์การบริหารส่วนตำบลบางกล่ำและองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ทอง การขนาดเล็กขนาดใหญ่หลายแห่งด้านการพาณิชย์ก็จะมีร้านค้าและผู้ประกอบการธุรกิจทัศนียภาพที่สวยงามมีศิลปะวัฒนธรรมที่มีคุณค่าและน่าสนใจเช่นวัดคาเรียบวัดเนินมุชัยวัดบางกล่ำวัดบางหยีและวัดป่ายางเป็นต้น นอกจากนี้
ถวายความ
ศึกษาเกี่ยวกับโรคต่างๆให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารโดยไม่คิดค่าบริการ
กรุณามอบหมายให้กับผม ปลัดจังหวัดสงขลา ได้มาทำหน้าที่แทนท่านเจ้าอาวาส วัดป่ายางนะครับเมื่อสักครู่จะเข้าไปกราบท่าน
โดยสถานสงเคราะห์เด็กบ้านสงขลานะคะจะมอบให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่อำเภอบางกล่ำ
หน่อยนะ
ให้ไปปรึกษาคุณหมอนะคะในส่วนของ
มีอยู่บ้านกี่คนนะอยู่บ้านกี่คน
ศูนย์ของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสวจังหวัดสงขลาค่ะท่านใดนะคะมีธนบัตรเก่าค่ะอยากจะแลกนะคะก็สามารถไปแลกที่ศูนย์จัดการธนบัตรได้นะคะ
คนนะ ครอบครัวใหญ่เลยกันนะ อืมครับผมครับ
ราชการต่างๆนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะมีส่วนราชการมาให้บริการประชาชน
โดยน้องดับท่านให้ความรู้ในเรื่องของอะไรเอ่ย
ใครที่ลงรับถังขยะเปียกไว้ตอนนี้มารับได้นะคะไม่งั้นเดี๋ยว
ครับติดเลยครับตาติดแล้วครับติดเลยครับ ครับติดเลยครับ ติดเลยครับ
เครดิตนะคะที่
ครับ ครับมือนี้ก็ได้นี่ฮักไม้เลยว่ะเกโด ไม่รู้ไม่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 รู้ว่าต้นไม้ที่ทำท่าว่าสูง สูงจะถึงดูถึงสายไฟหมดได้เป็นไม้วะ
ครับ
สามารถที่จะเขาเรียกว่าวนอยู่ไม่ตกตะกอนนะคะนะคะแล้วก็ถึงจะเอาไปฉีดค่ะ นะแต่ถ้า
อยากนั่งประจำที่ดิกล้องมีกล้อง